แล้วหมด หมดแล้ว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 ถือก่อนมันกลับรถได้ไหมอะ
น่าจะได้นะพี่
ได้ป่ะ
เลี้ยวได้อยู่
ชัวร์ว่าเราก็ไม่แม่นหรอกตรงเนี้ยแล้วเลี้ยวเข้าซอยนี้มาเมื่อกี้
ใช่ครับ
จำให้ดีเด้อ แล้วรถก็เตี้ยเราก็ต้องค่อยระวังทางรถไฟอีกอุ้ย เปิดยังเนี่ยเอาเปิดแล้วด้วยโอ้โหของ หมดเลย
ของร่วง
ตะกรุดกับกระป๋องน้ำหอม ยังอยู่นะกระทิงยังอยู่นะ กระทิงยังอยู่
วันเวย์ไปทางโน้นขวาไป
รู้เร็วมึงจะเร่งกูทำไมเนี่ยกูก็กลัวรถเขาขูดมันเตี้ยนี่ FB เกียร์ธรรมดา ท่อกองกล่อง นี่คือเต็มสูตรเลย โอ้ย โอ้เป็นไงเนี่ยเบนซินเสน่ห์เป็นอย่างเงี้ย มันลากแบบรอบมันแบบ ก็เทคด้วยนะโอ้เป็นอะไรที่แบบ ตะมุตะมิอ่ะชอบอ่ะคือ feel มันได้อ่ะน้องๆ เนี่ยนะดูดิลากไปอ่ะรอเทคเปิดอ่ะ เออจริง เนี่ยนะดูเสียง back เสียงอะไรแบบอารมณ์มันแบบ มันขึ้นนี่ ชอบ feel นี้ชอบ feel นี้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้มาสายสักนิดนึงฮะท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่รู้วันนี้วันอะไรนะครับทำไมรถมันถึงติดขนาดนี้ ผมมาเยี่ยมเยียนที่ร้านร้านหนึ่งฮะที่รู้สึกว่าจะเป็นแบบ เข้ามาในร้านเขาผมโคตรชอบเลยผมจะให้ดูที่อย่างหนึ่งทำไมเขาถึงทำแบบนี้แม่งอย่างจี๊ด <laughs> ไอ้เหี้ยแบบเป็นการเยี่ยวที่เขินที่สุดแล้วเท่าในชีวิตที่แบบเคยผ่านมา แบบมันเอาหน่าเดี๋ยวพาไปชมดีดีแต่ร้านเขาสะอาดมากๆนะฮะแล้วก็ถนนตรงนี้ก็เรียกเรียบทางรถไฟ ตรงพัทยาเนี่ยกูก็งงมากเลยมันอันนี้อะไรอันนี้มันคือถนนราชวงศ์ชิงมั้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยช่วงชิงดูดิ
ไปกันแบบโอ้
โอ้อะไรก็ไม่รู้ว่าลุงลังหมดแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมอยู่ในรถFB นะฮะซึ่ง ถ้าใครถือในมือนะตอนนี้เนี่ย อีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งที่ที่ผมอยากจะแนะนำท่อกรองกล่อง เนี่ยคือท่อกรองกล่องใช้แบบแน่นๆเนียนๆไม่ต้องไปกลัวพังนะฮะ ท่อผมไม่รู้จากที่ไหนแต่กรองเนี่ยนะฮะก็ Dynatek Tornado กรองก็คือเนี่ย B-Tec Tuner เลยเขาจูน remap เขาเรียก remap reflash ถ้าเป็นเบนซินเรียก reflash และอีเนี่ยไม่ปิดฝากระโปรงมึงเฟี้ยวโอ้โหเฟี้ยวมากเปิดฝากระโปรงรอเลยงามไส้ไม่เตือนหรือไงวะน่ะ เนี่ยอันนี้คือแยกราชวงศ์ชิงนะครับ
เยอะครับ
ราชวงศ์ชิงฮะ เดี๋ยวก่อนโอ้โหเนี่ยก็จะไปกูก็จะมางงไปหมดเลี้ยว เนี่ยเสียงกันเล้าอ่ะนะฮอนด้าเนี่ยสายนี้มันต้องเล้าหน่อยนะ โอ้โหเกียร์เดียวถึงตูดอ่ะเกียร์ถึงตูดนี่ NA นะท่านผู้ชม นี่ NA นะครับไม่ใช่เทอร์โบนะฮะถ้าเทอร์โบนี่จะจัดจ้านขนาดไหนเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนให้ดูสภาพรถนิดนึงว่ามัน clean clean เนี่ยเขาเรียกสาย clean นะฮะท่อกรองกล่อง อย่างที่บอก ไล่ข้างได้ไหมเขาเรียกไล่ข้างได้ไหมแบบเนี้ยเปิดประตูดีๆนะรถเขาเตี้ย
น่าจะใช่พี่
เดี๋ยวขออนุญาต วางตะกรุดก่อนโอ้โหเมื่อกี้ตะกรุดกิ้ง นะรถสะอาดมากอ่ะรถสะอาดมากแล้วรุ่นนี้เป็นรถที่ผมชอบหนึ่งรุ่นเลยล่ะ นะครับตอนออกมาใหม่ๆตอนนี้ราคาไม่แรงแล้วด้วยแล้วก็หาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับท่านผู้ชมพอหาเป็นเกียร์ธรรมดาเสร็จแล้วมา เซตที่นี่หรือเซตที่ไหนก็ได้แล้วแต่เยอะแยะไปหมดแต่เนี่ยผมชอบความ clean ความสะอาดของที่นี่ฮะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ tuner ดูเขาทางเขาแบบเนียนๆเรียบร้อยมีผลิตภัณฑ์ข้างในเป็น ร้านกึ่งคาเฟ่นิดนึงแต่มันมีจุดขายครับที่นี่เอกลักษณ์เลยครับ ที่นี่คือแบบ แม้กระทั่งเวลาเยี่ยว <laughs> คุณจะเยี่ยวไปแล้วชมสินค้าไปด้วยแม่งเฟี้ยวเมื่อกี้บอกตรงนี้เลยพี่แบบจริงเหรอตกใจหมดนะครับ นะ นี่นะอีกหนึ่งคุณภาพสาย Honda นะครับนั่นก็คือ B-Tech นั่นเองเขาทำ remap อยู่นะฮะเนี่ยรถคันนี้นี่คือเป็นรถนำเสนอเลยอยากให้ลองดูอันนี้คือต้องบอกตรงว่าท่อใครๆก็เปลี่ยนอยู่แล้วถูกไหม ส่วน remap เนี่ย remap ยังไงให้มันขับได้ดีๆแบบนี้เนียนๆแบบนี้ฝากกันแล้วกดแชร์นะท่านผู้ชมฮะ ขี่ไปถึง 2-3 เกียร์แล้วมึงอะไรเนี่ย นี่เห็นไหมสวยไหมรถคือสาย clean น่ะ นะวันนี้เราเลี้ยวรถเก๋งดูบ้าง นี่ รบกวนฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้มาช้าสักหน่อยจะบ่ายโมงแล้วไอ้งามไส้ นะครับ นี่ครับ คีดีฮะ B-Tech ครับเป็น FB remap อย่างเดียว นะครับท่อกรองกล่องอย่างที่บอกแล้วก็กรอง Dynatek Tornado ต้องขอบคุณ Dynatek Tornado ด้วยวันนี้ขออภัยมาช้าสักเล็กน้อยเพราะว่าเนื่องจากรถติดมากๆไม่รู้เขาไปไหนกันนะฮะ ถูกใจโก นะวันนี้อาจจะแปลกตาสักหน่อยสายกระบะอาจจะงงเฮ้ยพี่เอกมึงอะไรวะเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางกูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรารู้หมดแหละเราเล่นรถก็ต้องรู้ทุกอย่างจริงบ้า นะครับ แต่คันนี้สวยบอกให้สายคลีน นะโจโจ้คือเจ้าของรถเหรอหรืออะไรหรือว่าเจ้าของอู่ นะฮะแรงครับแรงดีแรงดีใช้ได้อยู่ใช้ได้ฮะ ตึงๆอ่ะบอกได้ว่าตึงๆสมใจ ไม่ต้องกังวลเฟี้ยวมากนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกัน นะถ้าไม่ขับเลย ไปไหนวะ
เราตรงไปก่อนพี่
เหรอ สงสัยท่านผู้ชมแบบเฮ้ยพี่เอกผิดสายเอาไว้ <laughs> ไม่กระดิกเลย เฟซกูปิดกั้นมันเนี่ยมีปัญหาปะเนี่ย ก็พยายามอย่าไปตั้งลิขสิทธิ์เหี้ยอะไรกันมากนะไอ้เหี้ยพอมึงไม่ใช่ดาราไอ้สัตว์แล้วทำให้เฟซกูมีปัญหาเนี่ยรู้ยังอะ ว่าทำไมเฮ้ยทำไมมันเหม็นเน่าเลยวะกูไปยืจอด
เมื่อกี้น่าจะตรงท่อพอดีพี่
เหรอ ทำตัวเป็นดาราได้ไอ้สันดานไอ้เหี้ยพานแม่งคนอื่นเขาถูกปิดกั้นไปหมดเหี้ย โอ้ขี่ดีว่ะ ดูดิ เนี่ยรู้สึกได้อ่ะไม่รู้เขา reflash กันกี่บาทว่ะแต่ขี่ดีรถขี่ดีมากๆเข้าไหนวะ
สายหน้าพี่
สายไหนนี่ป่ะสายนี้ป่ะ
สายนี้สายนี้สายนี้
นี่ไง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  แม่สายหน้า โอ้โหแต่ละอย่างให้ตายเถอะนี่ มีบอก B-Tec Tuner แล้วพัทยาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโซนธุรกิจนะครับ เนื่องจากว่าโอ้ยขายของขายอะไรได้เยอะแยะไปหมดแล้วก็รถลานี่เยอะไปหมดไม่ต้องห่วงนะ ซอยนี้ป่ะวะ
ซอยนี้พี่ซอย
คอยให้อยู่ลึกลับนิดนึง แต่รับประกันได้อร่อยแน่นอนสำหรับที่นี่ เมื่อกี้กระแทกอะไรมาวะ ไม่ใช่คันนี้หมายถึงว่าตอนที่เรามากลับรถจำได้ปะ อ๋อไอเนินตรงนั้น ไม่ใช่ท่อนี่เนินเนี่ยพูดอะไรแม่งไม่เข้าอยู่กับร่องกับรอยเลยนะมึงเนี่ย โอ้โหเร้าเสียงเร้า ชอบไหนๆมาฮอนด้าทั้งทีนะฮะ นี่อุ้ยดูข้างล่างสวยอะคันนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะดูดิดูข้างล่างดิ
สีเด่นจัดเลย
โอ้โอ้ยไงสุดติงเหมียวเหมียว <laughs> นี่ฮะถึงแล้วครับเอาลงสิครับรออะไรฮะแล้วถอยหลังเอาตัวเราเดินถอยดีครับ โอ้ งามไส้ นี่เขาเป็นบ้านป่ะ น่าจะเป็นบ้านเขาด้วยมั้งอะไรเงี้ยโอ้แต่เสียงเรางี้ แล้วข้างหน้านี่จะมีไก่ชนนะเราก็ไม่รู้ว่าไก่จะตื่นไหมเวลา เราเบิ้ลเครื่องแต่ละทีอ่ะ โอ้ยกูใจจะขาดว่ะรถ แล้วสายรถเบนซินนะสายเก่งเขาจะเตี้ยๆด้วยนะ ต้องบอกก่อนนะเขาจะเตี้ยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เน่ถึงแล้ว โอ้โหหล่อปะ เห็นไหมคุณเห็น shop เขาไหมท่านผู้ชมฮะ เห็น shop เขาไหม คุณมีความรู้สึกไงอุ้ยอุ้ยโอ้ย รถมันเตี้ย โอ้ยเข่ากระแทกเจ้าของก็โดนกระแทกอย่าง ข้าพเจ้าบ้างไหมวะ โอ้ย
ปัดเลย
นี่สิ่งที่อยากนำเสนอตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเฟี้ยวมา
ไปเลย
นี่ฮะเดินเข้ามาปั๊บเป็นไงเข้าห้องน้ำเป็นไง นี่เลยดูดิเป็นไง มันเป็นแบบสไตล์ shop แบบ ยังไงฮะ ยืนเยี่ยวไปปุ๊บมีไงมีประแจมีค้อน นึกออกไหมค้อนหยิบมาปักยังไง มันเยี่ยวไม่ออกยังไงครับ
ทุบเลย
ทุบ หรืออะไรเฮ้ยหรือรู้สึกว่า ไม่ไหวเว้ยสกปรกเว้ย สกปรกยืนเชียวสกปรกนี่เลยไถเลยอูตายแล้วเป็นไอเดียที่มันเจิดสุดๆนี่ไขได้ ถ้ามันยาวมากก็ตัดแม่งทิ้งเอาไว้หรืออยากรู้วัดได้วัดอีกโอ้ยตายเถอะยังเขินนะเพราะเมื่อกี้ผมบอกเขาอยู่ตรงนี้ยังเขินจัดเลยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นเชลฟ์ที่มันของแต่งเขานะเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเจ้าของเนี่ยเขาคิดยังไงออกแบบ design shop เป็นแบบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะ
สวัสดีครับ
B-Tech Shop
ใช่ครับ
แนะนำตัวเองกับเพื่อนบ้านก่อนนี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโบ๊ทนะครับผม
อ๋อโบ๊ท
ร้านชื่อ B-Tec Tuner อยู่พัทยาครับ
แล้วดูดิดูการแต่งร้านของเขาคือแบบ มันคือคาเฟ่ มันคือแนวคาเฟ่ถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เป็นร้านแต่งรถที่แบบตั้งแต่ทำไลฟ์มาก็เห็นที่นี่ที่เดียวนะ
อืม
นอกนั้นเขาจะมีแบบอะไรนะพวกร้านกาแฟก็อาจจะอยู่แบบข้างหน้า
อ่าใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือมันลงตัวดีผมชอบมันดูแบบ
ใช่ไหมพอลูกค้ามาก็ชอบเพราะว่าเวลามา
มันแปลก
รอรถอะไรอย่างเงี้ยครับรอทำรถก็นั่ง
ใช่คือนั่งแบบชิลๆไปแบบบรรยากาศแบบ มองอารมณ์อะไรเขาจัดเป็นระเบียบไม่ได้ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
นะครับผมดูดินี่น้ำมันLayrก็มีนะครับโอ้โหคู่ทอร์นาโดเลยเป็นไงยังเกิดเบนซินตัวนี้ API SP อ้าวกูเสือกโปรโมทของยังมาขอโทษทีต้องดาเทคทอร์นาโดก่อน <laughs> B-Tech Shop เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็ตอนแรกก็เป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่ขอโทษที โบ๊ทอายุเท่าไหร่
29
กูก็ยังอายุน้อยอยู่เลย
ใช่ใช่
29เอง
ใช่
แล้วยังไงชอบรถยังไงฮะ
ตอนแรกก็ไปจูนกับ ที่อื่นนั่นแหละครับตามแบบภาษา
ตามวัยรุ่นทั่วไปก็ไปหาที่
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วพอมา จูน ไม่จบอะตัวแรก
เราไปเจอเอางี้ดีกว่า คืออย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนคือ tuner เนี่ยมันมีทั้งดี จูนเก่งจริงๆกับ
ใช่
tuner ที่แบบว่ารู้สึกว่ากูอะโยนไฟล์เป็นเสียบปลั๊กได้ก็เป็น
อืม
tuner แล้วนั่นคือหนึ่ง
อืม อืม
เราอาจจะไปเจอแบบนั้น
อืม
มันเลยความให้ความรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่
มันไม่ใช่
ใช่แล้วก็พอเปลี่ยนที่มาเจออาจารย์คนเนี้ยครับที่สอนอะ
ฮะ
ก็เลยแบบขออาจารย์เรียนขอให้เขาสอนให้อะไรเงี้ย
ก็คืออยากพอรู้สึกว่ากูโดนมาแล้วเนี่ย
ใช่อยากทำเองเราใช่ใช่เรา
อยากเป็น tuner เลย
อยากเป็นต้องนานแล้วด้วยนะก่อนหน้านี้ อืม
หลังจากนั้นก็เลย
ศึกษาใช่มี
เริ่มเป็น tuner กี่ปีฮะ
ใช่ ประมาณ4 ปีกว่าเกือบ5 ปีนะครับ
อุ้ยถ้างั้นโอเคแล้วถ้า4 ปีกว่า5 ปีถือว่าโอเคมากๆจริงไหม
อืม ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแปลกๆขืนๆนะไม่ต่างจากคนที่เราเคยโดน
อืมใช่
หลังจากนั้น4 ปีที่ผ่านมาเราจูนแต่ Honda เหรอหรือยังไง
ใช่ครับผมหลักๆก็เป็น Honda แต่ว่าช่วงเนี้ย สายดีเซลอะครับก็มีทีมงาน Tuner อยู่
เอาเหรอรับดีเซลด้วยเหรอ
ใช่ของเราใช่
โอ
แต่หลักๆอะครับก็คือ
้
Honda
หลักๆคือ Honda อยู่แล้วเราโตมาจาก Honda
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นยี่ห้อนี้ฮะเพราะว่าจริงๆเบนซินมันก็มีหลายยี่ห้อนะรถอะ
อื
ถูกไหม
ม ความชอบส่วนตัวเลยพี่ผมชอบ Honda มาตั้งแต่นั่นแหละ
วัยรุ่นชอบสายนี้เป็น Honda
ตั้งแต่แรกใช่ ใช่ ใช่
ก็จะเรียบเรียงมาเลยเริ่มต้นจากรุ่นไหนที่คุณจูนฮะ Honda ตัวไหนเอ่ย
อ่า เนี่ยครับผมก็
ตัวนี้เลยโอ้เฮ้ยตัวนี้มันเป็นเทอร์โบนะ
ใช่แจ๊ส ใช่ครับผม
นี่ L ใช่ไหม L15
ใช่ครับใช่
ยังไงก่อนทำไมถึงเป็นเทอร์โบเลยล่ะแล้ว NA จูนได้ไหมอะไรยังไง
อ๋อได้ครับก็อันเนี้ยคือรถผมเอง
อืม
ผมเริ่มมาหมดตั้งแต่ เรื่องไล่ถ้อยเสียเรื่องใส่แคมไล่ข้างอะไรแล้วก็พวกลิ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ
อืมืเริ่มมาทีละ
มดูดิ
step ทีละ step ก่อน
ดูดิดูเขาเดินท่อ
อืม
เห็นไหม ท่ออินเตอร์ อีกอันหนึ่งก็เข้าทางนี้ เห็นไหมครับผมไม่รู้หรอกว่ามันเพราะอะไรนะ
อืม
เพราะว่ามันคนละตำแหน่งกันอะ ใช่วะตำแหน่งเดียวกันปะวะเออคนละตำแหน่งใช่ไหมเออไม่รู้ว่ามันเกิดมัน
คนละตำแหน่งพี่คนละตำแหน่ง อันนี้เข้าด้านข้างนั้นออกด้านบน
อ๋อไอ้ตรงนี้มันใกล้กว่าไงถูกไหมอันนี้มันต้องเดินทางไกลหน่อยแล้วท่อส้มนี่คืออะไรอะเข้า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ID
ใช่ครับไอดีออกจากเทอร์โบใช่
ถูกไหม ท่อนี้ก็คือ ID เทอร์โบอ๋อไอเอาเทอร์โบอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะ อุ้ยเจโด ไม่เงาอะเนี่ยมีแสงด้วยนอกเหนือจากการที่เขาจะตกแต่งปรับแต่งเครื่องยนต์แล้วเขาก็ยังแบบ มีกิมมิคที่แบบ เหมือนแต่งห้องเครื่องไปด้วย
อ่าใช่ใช่
นะโอ้สวยสวยแล้วนี่กี่แรงม้าครับ
ตัวนี้ ประมาณร้อยปลายๆครับพี่190กว่าเพราะว่าคัดเดิมด้วย
และเดิมๆเขาอยู่เท่าไหร่ เดิมๆอยู่เท่าไหร่
เดิมๆ ประมาณร้อยร้อย110มั้งครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรไปบ้างครับมันถึงได้
ก็เริ่มแรกเลยก็ได้มีแคมไร้ข้างครับละแคมลิ้นอืม
โอ้เยอะเหมือนกันนะเบนซินเยอะนะ
แล้วก็เทอร์โบใช่
เทอร์โบอ่ะครับผม
บูทน้อยๆครับ
จูนอุ้ยมาแล้วสองมันดีเซล จุ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช่ครับ
ได้ไหมเอายางนะฮะยางนะฮะถามมาบ่อยมากเลยนะมาด้าสองเนี่ย
อ่าใช่
ถามมาบ่อยมากเพราะว่า ถ้าสมมติถ้าจูนแล้วมันตื้นเลยนะมาด้าสองถูกไหม
อืม
แล้วยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับเข้ามา แคมลิ้น
ใช่แล้วก็จูนท่ออะไรใช่ครับอ๋อหลังจาก
เดินอินเตอร์ เทอร์โบ เทอร์โบนี่ใช้เป็นของอะไรพอบอกได้ไหม
ของ TD04
อ๋อเป็น TD04
ใช่ของมิตซู
TD04 มันจะอยู่ที่ รถอะไร
ซูบารุ ซูบารุ
ซูบูรุอิมเพรซ่าเหรอ
ใช่ครับตัวเก่า
อ๋อ boost เยอะไหมครับ
บูทน้อย 0.5 ครับ
0.5 ก็ไม่ถึงบาร์
เพราะว่าคัดเดิมใช่ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงบาร์ครับ 0.5
น้อยคัดเดิมไส้เดิม
คลัตช์เดิมก็คืออันนี้คือเกียร์
แย่กระปุก
กระปุกด้วย แรงม้าที่ได้ทั้งหมดหลังจากจูนเรียบร้อยแล้ว
ก็ประมาณ190
190 แรงม้า
195ใช่ครับ
ถามว่าเยอะไหมจากเดิมอ่ะมันก็ไม่เยอะมากสำหรับเบนซินแต่
ใช่
ไอ้90กว่าแรงม้าที่มาเนี่ยมันรู้โอ้โหมันต่างเลย
ใช่เพราะว่ามันไส้เดิมด้วยไงพี่เพราะว่าเราดันบูทขึ้นไม่ได้ระเบิด
มันต่าง เขาพยายามทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันใช้งานได้จริงๆให้มันใช้งานได้จริงๆถ้าทำหลักขนาดนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะไปดัน
ใช่ครับ ใช่
boost เยอะๆคุณต้องเปลี่ยนหลายอย่าง
ใช่ครับ
มันนี่มันคือเบนซินต้องบอกก่อนนะ เครื่องยนต์เบนซินกับดีเซลคือมันแตกต่างกันถึงความคงทนของมันอ่ะคือสรีระหรือว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เขาไม่ได้ทำมาเพื่อบรรทุกเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำมารับแรง
อืม
torque เยอะๆหรืออะไรขนาดนี้ต้องต่างกับกระบะเดี๋ยวมันจะไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมกระบะจูนอย่างเดียวแล้วมันแรงเลยวะ
อืม อืมใช่
มันหลายอย่างครับเครื่องยนต์มัน
ใช่ครับ
NA ด้วย
ใช่
นะฮะมันหลายอย่างนี่คือจบงานเรียบร้อยคือขี่ได้ทุกๆวัน
ใช่ครับใช่
จบไปถ้าใช้เงินเท่าไหร่ฮะสำหรับคันนี้
อ่าพวกชุดเทอร์โบก็อยู่ที่50,000ครับ โอ้ย50,000
ไล่ค่า50,000ก็ถือไม่แพง
ใช่เทอร์โบแรงเลยใช่
ถูกไหมก็ ใช่ถ้า50,000จบเลยมีเทอร์โบมี ไม่แพงนะ
ใช่ ครบหมดเลยครับใช่
เพราะเขาทำเยอะกว่าดีเซล
ใช่
ถ้าดีเซลทำน้อยกว่าอีกนะ
ใช่
ใช่ป่ะอย่างดีไล่ค่ามีแก้วาล์ว
อืม
ใต้ปั๊มแล้วก็ remap เนี่ย
อืม
ประมาณเนี้ย
ใช่
ราคาอาจจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ
อืม
50,000นี่รับได้ ไม่แพงไม่แพงเพราะว่าเดินอินเตอร์เดินท่อสวย
อืม
เหมือนมีสูตรสำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำไปหลายคันแล้ว
นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า remap อย่างเดียวอย่างเช่นอ่ะคันนี้ คันนี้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 
ครับผม
คันนี้ทำอะไรมั่งในคันนี้
อันนี้มี remap แล้วก็กองของ
เปิดได้ไหมเปิดเครื่องหน่อยได้ไหมฮะ
Datatech ได้ครับ
บดเปิดให้พี่หน่อย
ได้ไหม
นี่ฮะ อันนี้แหละคือรถที่ใช้จริงๆแหละท่านผู้ชมฮะ
ใช่
นี่ครับ เป็นกรอง Duratec Tornado ตัวนี้ใช้เป็นกรองตัวหน้าตาก็คือแบนๆลักษณะแบบนี้นี่ฮะนี่ฮะนี่ตัวนี้เลยอุ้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 ยหล่น
ใช่ครับ ใช่ ไม่ <chuckles> เป็นไรพี่
นี่ฮะใช้แบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยคือตัวนี้ ท่อกรองกล่องพี่พูดถูกไหม
อ่า
คันนี้คือท่อกรองกล่องถูกไหม
กล่องเดิมครับ remap เอา
ประมาณนั้นแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
remap เหมือนเขาเรียกกันว่าท่อกรองกล่อง
อ่าใช่ครับ
ก็คือ remap จากกล่องเดิม
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะพี่เรียกว่าเป็นท่อกรองกล่องถูกใช่ไหม
อ่าถูกถูกถูก
มีแค่3อย่าง
ใช่ครับ
แรงม้าจากเดิมขึ้นมาเยอะไหม
อืมก็เกือบ10ตัวถ้าเครื่องมันสมบูรณ์นะครับใช่
10ตัวของเบนซินถือว่าเยอะนะ
ใช่
เยอะเลยแหละแล้วรู้สึกได้เลยเมื่อกี้ลองขับดูอะ
สเต็ปเนี้ยใช่ครับ
แต่มันเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
อืมใช่
อย่างเงี้ยกี่บาทครับ step แบบนี้ต้องบอกก่อน
อืมหมายถึงว่าครบชุดเหรอครับ
ใช่ท่อกรองกล่องเลยไอ้อันนี้รวมท่อด้วยปะท่อนี่มันเดินจากตรงไหนไปถึงไหน
อ๋อ คันนี้ก็จะเป็นเฮด
อุ้ยข้างหน้าเลย
เฮดกับปลายใช่ใช่ครับ header กับปลาย
นี่ไง อ๋อนี่เลย
อืม
นี่ท่อกรองกล่องอันนี้ไม่ใช่เทอร์โบนะครับอันนี้คือเครื่องเดิมของเขาเลย
ใช่แต่เราเลือกใช้แบบพวกวัสดุเป็นแบบเลสหนาใช่เพราะว่าพวกนี้เวลาเราจูนแบบ
นะครับ
ยิงอ่ะมันจะร้าวบ่อยใช่
มันได้ยิงเลยปัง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 เลย
ใช่ใช่ใช่
ถอนปุ๊บปัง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 เนี่ยอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยคือ
ใช่ใช่ครับ
จากเดิมกี่แรงม้าครับคันนี้
คันนี้ไม่ได้วัดไม่ได้วัดในนู่นใช่ครับผม
ไม่ได้วัดไว้แต่คิดว่าไอ้เซ็ตท่อกรองกล่องเนี่ยท่อกรองทอร์นาโดแล้วก็ reflash กล่องเนี่ย
ก็ต้องมี10ตัวอยู่แล้วถ้าครบเนี้ยครับใช่
10 up โดยประมาณอย่างนี้ใช้เงินกี่บาทเซ็ตเบาๆเนี่ย
อันนี้ก็หมื่น ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆครับพี่หมื่น
หมื่นกลาง
ใช่15,000 16,000จบ
มันน่าจะไปตกแพงที่ท่อนะเพราะไอ้นี่มัน 1,290อันนี้1,290 แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่
remap เริ่มต้นเท่าไหร่
remap ตอนนี้ก็อยู่4,000ครับ
อ๋อ 4,000 บาทนะฮะ
จากโปรอยู่ 4,000ใช่
เบนซินทำยากนะ
ใช่
เบนซินทำยาก
ผมใช้เวลาจูนคันหนึ่งก็2 ชั่วโมงอะ
อ๋อคืออันนี้เขาจูนสด
ใช่ ใช่ครับ
ไม่มีนะมาโยนไฟล์คลุมครามอะไรอย่างงี้ไม่เอานะครับ
ใช่
คนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันจะต้องมันมีราคา
ใช่
tuner ให้เกียรติเขาเถิด ถูกป่ะและอย่างหนึ่งอยากจะฝากไปบอกถึง tuner คนอื่นด้วยว่าอย่าไปลดค่าตัวเองเพียงที่ต้องการได้อยากได้ลูกค้าเลย
อืมใช่พี่
นะครับ มันรู้สึกว่ามันจะเสียกันไปหมดถ้าคุณเกาะราคากันเอาไว้อะมันก็จะแข็ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดวันใดที่เราลดค่าตัวเองอะ มันที่สิ่งที่ได้กลับมามันก็จะได้ลูกค้าคุณแค่แบบฉาบฉวย
ใช่ครับ
แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงอะ เราทำไม่ดีเพราะเราไม่ได้เก่งจริงอะ
อืม
มันก็เกิดปัญหาแล้วมันก็จะลามไปถึงคนอื่นเขาด้วยว่า เอ้ยไอ้นี่ได้ถูกแต่สุดท้ายไม่จบไง
ใช่
แล้ว
รถลูกค้าก็ช้ำแบบนี่ด้วยอืม
ถูกต้องก็แล้วเขาก็จะช้ำแล้วคนก็จะหันมาเป็น tuner กันหมด
ใช่ครับ
ต่อไปกูก็จูนเองแล้ว
ใช่
จริงมั้ยจะมี tuner เก่งมาแล้วมันยังไงอะ ถูกไหมอย่าไปคิดเลยอย่าไปลดค่าตัวเองยิ่งมีฝีมือนะไม่ต้องกลัวเลยอย่างเงี้ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
อืม
4,000 เอ้ย 4,500 4,000
ใช่ครับ 4,000ครับ
4,000 ก็คือ อย่างที่บอกนะ reflash ก็คือใช้กล่องหลัก
ใช่ครับ
จูนเอา
ใช่
เสียบอะไรตรงไหนพอบอกได้ไหมหรือว่าเสียบเข้า OBD เลย
อ่าพี่ใช่ครับ OBD
อ๋อแล้วก็ดึงเข้า
ใช่เพราะรุ่นนี้ใช่ครับ
นะฮะเหมือน remap เลย
ใช่ครับก็นั่นแหละพี่
เหมือน remap เลยก็มันก็คือ remap อย่างหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับ
เดิมๆขึ้นเราสามารถจูนได้กี่แรงม้าถ้าเป็นรถ NA เดิมๆไม่มีเดิมเลยออกมาจากโรงงานเลย
มีท่อไหมครับ อ๋อรถบ้านๆก็ ประมาณน่าจะ5 ตัวครับผมอัน
รู้สึกไหม
รู้สึกแน่นอนใช่
รู้สึกแน่นอน
ใช่เพราะว่ามีลูกค้าหลายหลายคันก็
นะฮะรู้สึกเลย
ทำไปอะยังไม่มีใครบอกว่าแบบ
ไม่รู้สึก
ใช่
รู้สึกเปลี่ยนเลยแต่ไอ้ 5ตัวบางคนมัน5ตัวมันรู้สึกเหรอวะแต่เบนซินที่เป็น
ใช่พี่ชัดเจน
NA เดิมๆอ่ะ
ใช่
มันรู้เลย
ใช่
และอย่าง
ยิ่งถ้าเครื่องสมบูรณ์มันก็ยิ่ง
ยิ่งรถป้ายแดงเนี่ย
ชัดเข้าไปใหญ่เลยใช่
สบายแล้วซิตี้พันอ่ะขึ้นเยอะป่ะ
ใช่ ซิตี้พันก็เยอะอยู่นะพี่ประมาณ20 30 ได้อะ
โอ้ยทำไมมันต่างกันจังอ่ะ
ก็มันมีเทอร์โบ
เอาขอดูหน่อยขอดูหน่อยดูเครื่องหน่อยได้ไหม
ไอตัวนี้เปิดไม่ได้พี่เพราะว่าเขาไปชน
อ้าว
มันเปิดไม่ได้
เวรกรรม อปะโทว่ะเนี่ยไปชนมาบู้เลยเนี่ย
<laughs> มัน ใช่
นี่
เปิดไม่ได้
20เลยเหรอโอ้20 เยอะนะ
ใช่ใช่มันมีเทอร์โบพี่มันรถเทอร์โบมันจูนไม่ยากครับ
เหรอโอ้นี่ฮะไปชนมา20เลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย City Turbo เนี่ยนะแต่มันเป็นรถที่ขี่ดีมากนะผมไปมาหลายที่ละ
ใช่ ใช่ใช่
แม่งขี่โคตรดีเลยและกรองตัวนี้ก็มีเหมือนกัน
มันยาวๆไปเลยใช่ครับ
ใช้กรองตัวเดียวกันไหม
ใช่ครับราเทคทอร์นาโด
ท่าเดียวกันเลยปะ
อ่าใช่ใช้อยู่ในหม้อกรองเดิม
อ๋อนี่เพราะส่วนใหญ่เขาก็ถ้าไม่ซิ่งจ๋าก็คงไม่ได้เปลี่ยนเป็นหัวเห็ดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เป็นกรองเปลือยใช่ ใช่
นะครับผมเนี่ย
ถึงมีหัวเห็ดก็มีของด้านของทอร์นาโดใช่
ก็มีเหมือนกัน ว่าเขาท่าแล้วทำไม
ทุกคันนะครับที่ผมจูนนะก็ส่วนใหญ่เป็นกองทอร์นาโดใช่ครับทั้งหมดเลยแหละ
นี่เหมือนกัน
อืม
แล้วทำไมถึงเลือกกรองยี่ห้อนี้ที่ยี่ห้ออื่นก็เยอะแยะเลย
มันถ้าพูดถึงเทียบกับกองเดิมอะผมว่าอันนี้มันคุ้มกว่าเยอะเลยนะพี่ใช่เพราะว่า บางคันใช้มาโห3-4 ปีอะไรเงี้ยล้างทุกหมื่นโลอะ
อืม
ล้างเสร็จมันยัง ใหม่เหมือนเดิมอะแล้วก็ใส่ก็ยังใช้ได้ยาวๆเลยใช่แต่ถ้าเป็นกองเดิมมาใช้วิ่งไปประมาณ7-8
อืม อืม
พันโลมันก็ตันแล้ว
เออใช่
อืมใช่ถูกกว่าก็จริงนะแต่ว่า สี่รอบอะสี่ครั้งก็ซื้ออันนี้ได้อืมใช่พี่
ถูกต้อง แสนโล เขาว่าอย่างนั้นเลยนะแสนโลแล้วไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นมันจะเข้าเยอะเพราะมันกรองได้
ใช่
0.05 ไมครอน
ใช่
เพราะ
แล้วผ้าเวลาล้างผ้ามันไม่เป็นรูไม่ขาดไม่มีสนิมด้วยใช่
ถูก PM ทุกวันนี้เป็นฝุ่นก็ 2.5
อืม
แต่นี่ 0.05 เพราะฉะนั้นมันกรองได้ละเอียดกว่า PM อีก
ใช่
ถ้าสมัยก่อนตอนโควิดมาไม่เอามาทำเป็นแมสเลยวะ
<laughs>
มีลูกค้าบอกว่าผมก็ remap จากร้านนี้ครับ2 ปีแล้วยังแรงอยู่เลย
นี่
อืมขอบคุณครับ
เนี่ยเห็นไหมมีลูกค้าให้เครดิตนะฮะ
แล้วก็ไล่ข้างจบจบเลยเท่าไหร่คะ
จบไล่ข้างเลยจบเลยไล่ข้าง
รถอะไรครับ
น่าจะเป็น Honda แหละ
ก็เริ่ม เริ่มอยู่ก็ประมาณ15,000ครับ
ไอ้นี่คงไม่ใช่กระบะมั้ง
ไม่ไม่ไม่
คงไม่ใช่แหละ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่น่าจะใช่
15,000
15,000นี่คือไล่ข้างนะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
แคมลิ้นจูน
มีของให้ดูไหมมีของไหมมีเดินไปดูตรงของไหม
แคม
ดูนี่มีอะไรบ้าง
แคมผมไปแลกสต็อกไปเยอะพี่
ไม่เป็นไรเราให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้
อันนี้อาจจะเป็นแคมใช่
แคม
เป็นแคม
ไม่ได้ดูเลยแคมนี่คือใช้กี่ยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นแคมเดี่ยว
ใช่อันนี้ก็แคมเดียวครับ
ถูกป่ะ อ๋อ
Honda พวกนี้แคมเดียวหมดเลย
ใช่เพราะแคม
ยกเว้นพวกเคใช่
เขาใช้เส้นเดียวนกเว้นเคอย่างที่บอกมันเป็นแคมคู่
ใช่ ใช่
คอแคมแล้วอะไรท่อ
อ่าใช่ครับผมปลายท่อ
เท่าไหร่นะ 3,000อันนี้คืออะไรวะเนี่ยของเราเองเหรอ
ท่อเนี่ยผมสั่งเขาเรียกว่าอะไร custom ขึ้นมาจากโรงงานนะ
อ๋อสูตรเรา
ใช่เพราะว่าเรา
อ๋อ
ลองเรารู้หมดแล้วว่ามัน
แต่มันคือท่อใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ท่อใหม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับเนี่ยใหม่แต่นี่ไม่ใหม่นะ
ให้ดูก่อนนี่คือท่อใหม่
อันนี้ใช่ใช่
ท่านี้เอาทำไมกระป๋องมันไม่เท่ากันล่ะคุณ
ใช่อันนี้ใหม่ อันนั้นใบสั้นครับอันนี้ใบยาว
แต่ที่เราขายอยู่อ่ะอ๋อถ้าใบตั้งก็คือ 3,000 บาท
ทั้งหมดนะครับแล้วแต่ ใช่มันก็เสียงมันจะลั่น
มันไปแค่ไหน 3,000 นี่มีแค่ไหนฮะ
ก็เนี่ยแหละครับ
ทั้งอ๋อมีนี่คือท่อน 3,000 ของมันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าลูกมันเป็นลูกสั้นไงพี่มันเลย
อ๋อ
สำคัญแต่ว่าเสียงมันจะดังกว่าพวก
เอาละข้างบนนะครับนะ
ข้างบน
นี่เนี่ยไอ้ที่มันเป็นท่อนเดี่ยวๆหัวตรงๆอ่ะ
อ๋อนั่นมันยิงสดครับแป๊บยิงสดใช่ใช่
โอ้โหลั่น เจียวจ้าวเลยถ้าเป็น
ใช่
Honda ละดังจัดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ดังไปมันก็วิ่งไม่ดีพี่วิ่งไม่ได้
อุ้ย นั่นน่ะสิมันต้องทำเยอะนะ
อืม ใช่ครับ
นะฮะ 3,000 บาทก็คือเปลี่ยนท่อนี้มันรู้สึกไหม
เปลี่ยนท่ออย่างเดียว
ท็อกขึ้นไหม
เปลี่ยนท่ออย่างเดียวก็ขึ้นแต่ก็ขึ้นน้อยแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วก็จูนด้วยอันนั้นนายเห็นชัดเลยครับ
อ๋อนี่ก็คือในงบหมื่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
15,000ครับ
15,000ก็คือมีท่อ
ใช่ปลายท่อ
แล้วก็ reflash
reflash แล้วก็แคม
แล้วก็อะไรอีก cam ด้วยเหรอ
ใช่ครับแคม
อุ้ย เชี่ยได้ cam ด้วยเหรอวะเนี่ย
นั่นแหละ ได้เลย
แล้วกรองอะไรอ่ะ
กอง
กองแยกไหมหรือยังไง
ใช่แยก
อ๋อแยกนะแต่คุณต้องมี
ใช่ ใช่มันต้องมีอยู่แล้วพี่ใช่
มันต้องมีไม่มีไม่ได้เลย
ใช่ยังไงก็ต้องมีอย่างแรกเลยครับจำเป็นใช่
ใช่มันต้องมีให้มันโล่ง
ใช่
กล่องราคาเท่าไหร่ครับกล่อง
1,290
ใช่ครับ1,290
1,290ทุกเพราะคือดาเทคเขาราคานี้อยู่แล้ว
อืม
ก็เขาบอกว่าสนใจอยากเปลี่ยนเทอร์โบใช้งบเท่าไหร่ครับ
เทอร์โบฮะ
เปลี่ยนเทอร์โบเข้ามาคุยที่ร้านดีกว่าพี่เพราะว่าใช่มันมีหลายแบบ
มันมีหลายแบบว่ะ ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบไหนอะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับถ้ามุดเปลี่ยนเทอร์โบแสดงว่าไปเซ็ตที่อื่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูงานก่อน
เฮ้ยแต่ของก็ครบดีว่ะ
ว่ามันแก้ตรงไหนได้บ้าง
มันมีครบจริงๆเลยเนี่ย
ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
พัทยาใต้หลังวัดธรรมครับผมอยู่ติดกับเส้นรางรถไฟ
ดูดิเนี่ยเทอร์โบ เนี่ย อันนี้คือเทอร์โบของอะไรอ่ะใบกระปี๊ดหนึ่ง
ใช่ อันนั้นมันน่าจะเป็นของ Ford นะพี่ Ford Ranger
แล้วเอามาใส่ได้เหรอ
ไม่ผมตั้งโชว์ไว้
อ๋อโชว์เฉยๆตกใจหมดโอ้โห
ใช่ แต่ที่ใช้ TD04 ก็ลูกประมาณนั้นเลยพี่
เหรอแต่ใบมันเล็กจังอ่ะ04มันใหญ่กว่านี้ป่ะ
อ๋อใหญ่กว่าหมายถึง
แต่ลูกขนาดนี้แต่ใบไม่ใช่อย่างนี้
ว่าไซส์ ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเล็ก
04นี่เป็นอะไรที่ฮิตมากนะถ้าเกิดเป็นวันโบจะเป็น 04L
ใช่
นะ ที่เขาใช้กันเทอร์โบวันโบเทอร์โบวันโบอ่ะ
ใช่ใช่
แม่งครอบจักรวาลจริงว่ะยอมรับเลยนี่ cam พวกสปริงอะไรพวกนี้มันเขาจะมีของตะมุ้งมิงมุ้งมิงคือโชว์แต่มีสต็อก
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้คือโชว์ให้รู้ว่าในหนึ่งคันเนี่ยเขาจะต้องควรที่ต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ครับประมาณนั้นใช่
ถูกไหมครับ อันนี้คือเซตที่แบบ ต้องทำ นะฮะเข้าใจทำนี่ไงเทอร์โบมันจะใบมันจะใหญ่อย่างนี้หน่อยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยแหละครับว่าเทอร์ใบเดิมของ04อ่ะเทอร์โบใช่ตัวนั้นเลยใช่
ใช่มันจะต้องเป็นแบบนี้หน่อยแต่ไอ้มุกมิกอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันเล็กเกินผ้าพันท่งพันท่อมีดูดิยันพวงกุญแจอะไรพวกนี้เขาจะมีแบบ
ใช่ นั่งเรียงไว้
เป็นของจุกจิกอ่ะดูน่ารักดีจัดร้านสวยมีรถมีโชว์เอ้ยเขาท่ามีเลอาเปลี่ยนถ่ายอะไรไม่รู้เนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่2,300ครับพี่
พร้อมกองใช่ไหม
ใช่
รับประกันได้และอย่างหนึ่งสำหรับรถที่จูนแอลกอฮอล์หรือว่าใช้ E20 ที่กลัวเป็นค่าออกซิเดชันที่เป็นนม
อืม
รับประกัน 1,000,000% นะถ้าแม่งเป็นนมเอามาเฟี้ยงกระบาลผมได้เลยผมพูดเลยนี่เรื่องจริงนะครับไม่เป็นนมรถแข่งใช้หมดแล้วต้องบอกที่นี่มีแล้วนะครับมาได้เลยนะต้องบอกไว้ก่อนเอาละครับเพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากจะมาทำรถ
อืม ใช่
กับ B-Tech
ครับ
มีช่องทางติดต่อทางด้านไหนบ้าง
ก็ Facebook ร้านชื่อ B-Tec Tuner Remap Honda นะครับหรือว่าเบอร์โทรจะเป็น 0818896161
มีขึ้นให้เราปักหมุดไว้ให้เรื่องเบอร์โทรนะครับผมโทรมาคุยกันก่อนได้
ชื่อโบ๊ท ได้ครับ
นะฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันให้ข้อมูลอยู่แล้ว
ได้ครับได้
ไม่ได้ปิดบังอะไร
ใช่เพราะผม
แล้วมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างไหมมีรถแข่งรุ่นอะไรยังไงบ้างฮะ
ช่วงนี้ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทำรถแข่งพี่เพราะว่าหลักๆก็จะทำรถอย่างเงี้ยรถบ้านๆพวกนี้เพราะว่าผม service พวกตั้งวาล์วรางลิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องจองคิวไหม อ๋อเฮ้ยถามจริง
พวกหัวเทียนคอย
เราจบจากมาช่างยนต์เหรอหรือว่ายังไง
อืมชอบไปพี่
ประสบการณ์เลยใช่ปะเหมือนช่างทั่วไปเลยตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ไม่ได้เรียนแต่
คนที่เก่งๆทุกวันนี้ไม่ได้มีใครจบช่างยนต์เลยน้อยมาก
อืม
จริงประสบการณ์ล้วนๆฮะนี่ฮะฝีมือจริงฮะกับประสบการณ์5 ปีที่เปิดขึ้นมา
ผมว่างผมก็รื้อว่างก็รื้อรื้อรื้อเล่น
ว่างอ่ะ ต้องตรวจเยี่ยวด้วยมั้งวันนี้
<chuckles>
<laughs> ว่างหรือว่างหรือเฮ้ยแต่ร้านเขาน่ารักนะร้านน่ารักทำสวยดีนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับ
อืม
B-Tec Tuner ท่านใดสนใจก็พัทยามาได้เลย
ได้ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับที่ตลอดเวลาพูดคุยกับเรา
ได้ ครับ
ฝากกองดาร์เทคทอร์นาโดไว้ด้วย
ได้ครับผม
นะครับผม
รับประกันด้วยค่ะ
ฮะ
รับประกันกล่อง
อุ้ยรับประกันอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ปีหนึ่งอยู่แล้วใช่
แล้วก็ลงทะเบียน
วิธีการลงทะเบียนไม่ยากเลยครับนี่ครับ
สแกนได้เลย
นี่ฮะสแกน QR code เลยครับ เรื่องใบรับประกันตรงนี้แต่เท่าที่ผมทำไลฟ์มานะหลายปีเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครมีปัญหาเรื่องกองของดาร์เทคเลย
ใช่ครับใช่ใช่ผมขายโอ้โหก็ร้อยร้อยหลายร้อยอันมันไม่เคยมีสักคันเลยใช่
ใช่มันไม่มีปัญหาเลยนอกจากว่าเรื่องนี้ บอกไว้นิดนึงก่อนจากกันไป คุณดูหน้าทั้งหน้า A หน้า B นะเวลาล้างอะ
อืมใช่
บางทีคุณดูแต่หน้า A อะ
ใช่มันก็ยังสะอาดอยู่เพราะมันกรองได้ดี <chuckles>
ใช่แต่คุณหน้า B อะแม่งตันหมดแล้วเข้าใจไหม
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษของ
ใช่
คุณดูหน้า A หน้า B ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เพราะบางคนเขาใส่แล้วไม่ได้ดูแลอะไรเลยอืม
ถูกต้องครับต้องฝากไว้ด้วยครับกับ d a r t e c h Tornado ฮะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับพี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ